เริ่มกันที่เทศบาลตำบลบึงกาฬค่ะ เร่งก่อสร้างบ้านเทิดไท้องค์ราชัน แปดสิบสี่ พรรษา เพื่อให้ประชาชนผู้ที่ด้อยโอกาสไม่มีที่อยู่อาศัย ได้มีที่อยู่อาศัยและเพื่อให้ทันมอบบ้านในวันพ่อ ห้า ธันวาคมนี้ค่ะ เทศบาลตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ได้จัดทำโครงการบ้านท้องถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชัน เพื่อดำเนินการตามบทบาทหน้าที่ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยดำเนินการกิจกรรมการก่อสร้างที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้หรือผู้ยากจน ให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองอย่างมั่นคงสำหรับปีนี้เทศบาลตำบลบึงกาฬได้พิจารณาอนุมัติเงินจ่ายขาดสะสมจำนวนรายละ หนึ่งแสน บาทเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการสมควรให้การช่วยเหลือจำนวนสองราย ส่วนการดำเนินการก่อสร้างโดยใช้แรงงานจากเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบึงกาฬจากงานป้องกันกองช่างและกองสาธารณสุขรวมทั้งชาวบ้านจำนวนหนึ่งได้เร่งก่อสร้างบ้านเทิดไท้องค์ราชันให้ทันมอบบ้านในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นวันพ่อที่จะถึงนี้ค่ะ มาต่อกันที่การค้าภายในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เข้าเจรจาแก้ไขปัญหาเกษตรกรแย่งคิวเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าว หลังนำรถบรรทุกมาเข้าคิวรอข้ามคืนกว่า หนึ่งร้อยราย เหตุเพราะมีราคาจูงใจขายสูงกว่าในท้องตลาด สามพัน ถึง สี่พัน บาทค่ะ
ถ้าแกกดไม่ทันก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้ใบ
การค้าภายในจังหวัดบุรีรัมย์เข้าเจรจากับกลุ่มเกษตรกร หลังเกิดปัญหาแย่งคิวเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าว เนื่องจากมีเกษตรกรนำรถบรรทุกข้าวมานอนรอเข้าคิวรับจำนำมากกว่า หนึ่งร้อย ราย เพราะราคารับจำนำข้าวในโครงการสูงกว่าราคาซื้อขายข้าวในท้องตลาด ตันละ สามพัน ถึง สี่พัน บาท จึงจูงใจให้เกษตรกรนำข้าวมาเข้าคิวรอเป็นจำนวนมากโดยเกษตรกรบางรายอ้างว่ามีบัตรคิว ขณะที่เกษตรกรบางส่วนให้ยึดตามคิวรถบรรทุกที่จอดรอตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้ ทำให้เกิดการโต้เถียงกัน เจ้าหน้าที่เกรงจะเกิดปัญหาจึงได้เข้ามาเจรจา โดยในวันนี้ได้สั่งให้มีการยกเลิกบัตรคิว และให้เกษตรกรเรียงลำดับตามรถบรรทุกข้าวที่มาจอดต่อคิวรอ เพื่อแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้เกษตรกรสามารถนำข้าวเข้าจำนำได้อย่างทั่วถึงทุกรายพร้อมกันนี้ได้จัดหาเครื่องตรวจวัดคุณภาพ และจัดเจ้าหน้าที่ในการตรวจวัดคุณภาพมาประจำจุดรับจำนำข้าว ที่เกิดปัญหาเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความคล่องตัว ในการรับจำนำและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกร ทางด้านอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าว ตามโครงการเกี่ยวข้าวนาวาน สืบสานประเพณี ช่วยชาวนาลดภาระค่าใช้จ่ายต้นทุนการจ้างแรงงาน ผลผลิตส่วนหนึ่งที่ได้ส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมทางภาคกลางค่ะ หลังฤดูเก็บเกี่ยวชาวบ้านหนองบัวจังหวัดนครพนมหารายได้เสริม ปีนต้นจิกเก็บชันไม้หรือยางไม้ขาย มีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่ สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทค่ะ หลังเสร็จจากฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวชาวบ้านหนองบัวอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมหารายได้เสริมด้วยการใช้ความสามารถพิเศษในการปีนต้นไม้สูงขึ้นไปเก็บชันไม้หรือยางไม้ที่อยู่ตามต้นไม้จิกมาขายจะมีพ่อค้ามารับซื้อในราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทในแต่ละวันจะหาได้วันละประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัม มีรายได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ส่วนชันไม้ดังกล่าวจะนำไปเข้าโรงงานผ่านกระบวนการแปรรูปออกมาขายเป็นผงชัน นำไปผสมน้ำมันใช้อุดไม้ในงานก่อสร้าง และตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ โดยเฉพาะในการอุดรอยรั่วของเรือได้เป็นอย่างดีค่ะ
อย่าเพิ่งลงมาเด้อขาลงสิไปหา
ปิดท้ายวันนี้กันที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ เริ่มขึ้นแล้วนะคะสำหรับเทศกาลชมดอกไม้งามบนลานหินที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบค่ะ เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวความสวยงามของประติมากรรมหินที่วางเรียงซ้อนกันเป็นชั้น รูปร่างแปลกตาตลอดจนสีสันอันสวยงามตามธรรมชาติของดอกไม้ป่า นามพระราชทานอาทิดุสิตา สร้อยสุวรรณาทิพเกสรและมณีเทวา รวมไปถึงพันไม้อื่นๆกำลังเบ่งบานรับแสงตะวันบนลานหินกว้าง ณ อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ ตำบลนาศรีนวล จังหวัดมุกดาหาร แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติโดยทางจังหวัดได้จัดเป็นเทศกาลชมดอกไม้งามบนลานหินขึ้น เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมความงามที่เกิดจากธรรมชาติ และเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติอันสวยงาม ซึ่งเป็นเสมือนมนต์เสน่ห์ของจังหวัดมุกดาหาร ที่อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาสัมผัสท่องเที่ยวค่ะ
เนี่ยเป็นไง มันจะมีแบบกระจายออกเห็นไหม
และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทางภาคอีสาน ช่วงนี้ขอเชิญกลับไปทางสถานีค่ะ